สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปานก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นพริกที่เขาออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็ติดลูกแล้วนะคะทำยังไงให้พริกของเราดอกไม่ร่วงขั้วเหนียว และเจริญเติบโตได้ดี ใบเขียวใบงาม ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดดอกติดผลได้ดีค่ะ ยายปานก็จะพาไปดูปุ๋ยที่ยายปานใช้บำรุงต้นพริกของยายปานที่ยายปานปลูกเอาไว้ เนี่ยค่ะ ใส่กระถางเอาไว้นะคะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลย ส่วนที่ยายปานใช้บำรุงนะคะ ยายปานก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตรค่ะ นี่นะคะ กาแฟที่เราชงกินทุกวันนี้แหละค่ะ เป็นกาแฟดำนะคะ กาแฟคั่วบดละเอียด ยายปานก็ชงไว้แล้ว ส่วนกาแฟนะคะยายปานใช้หนึ่งช้อนชานะคะ ชงกับน้ำร้อนเอาไว้ นะคะ หนึ่งแก้ว กาแฟของเราแบบนี้เลย ยายปานก็จะเอาเทลงไปเลย เทลงไปให้หมดเลยนะคะ อย่างหนึ่งนะคะยายปางก็จะใช้ฮอร์โมนนมสด นะคะ ที่ยายปานทำเอาไว้นะคะ ยายปานไม่ได้เอาช้อน เอาใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ก็ประมาณนี้ เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้รดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลย หรือท่านผู้ชมจะใช้ฉีดพ่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟฮอร์โมนนมสดนะคะ บำรุงพืชผักในค่ะเขียวงาม และติดดอกติดผลขั้วเหนียวด้วย ส่วนกาแฟของเรานะคะ ก็จะมีรสขม มีกลิ่นฉุนแมลงก็จะไม่ค่อยชอบ ยายปางก็จะไปฉีดพ่นด้วยนะคะ ยายปางก็จะใช้รดนะคะที่โคนเนี่ยค่ะ เพราะว่าพวกมดแมลงนะคะ จะชอบมากเลยกับพริก ไม่ว่าจะเป็นกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวปังก็จะมาฉีดพ่นนะคะ นะคะ ฉีดพ่นไปเลย ดอกไม่ร่วงนะคะ บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ฮอร์โมนนมสดนะคะ แล้วก็กาแฟของเรานี่แหละค่ะ ใช้ฉีดพ่นเลย ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลใช้ได้หมดเลยเนาะ กาแฟของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ฮอร์โมนนมสด จะฉีดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวปังก็จะมาฉีด พ่นนะคะ สี่ห้า วัน ต่อครั้ง หรืออาทิตย์ละสองครั้งอะค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลย มะเขือเทศนะคะ ที่กำลังติดดอกติดผลแบบนี้นะคะ บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด นะคะ กำลังติดดอกเลย ป้องกันแมลง นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงดูนะคะ ของที่เราหาได้ง่ายๆนี่แหละค่ะ กาแฟนะคะ แล้วก็จะมีฮอร์โมนนมสดเนาะที่ทำเอาไว้เนี่ยค่ะ บำรุงให้กับต้นพริกของเรานะคะ ใบเขียวใบงามลำต้นแข็งแรง ติดดอกติดผล ได้ดีนะคะ ลองไปทำใช้ดูนะคะ สูตรง่ายๆค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ